สวัสดีครับ ช่อง CHANG LIFE CHANNAL นะครับ คลิปสุดท้ายก่อนนอนนะครับ วันนี้แอดมินนอนตรงนี้นะครับ
คอยทางที่ศรีสะเกษ
อุ้ย แม่หน่อย จะร้องเพลงลิขสิทธิ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเบรกแป๊บนึงนะครับ โอ้ จะถ่ายดีๆหน่อย iPhone มันดูดเสียงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ผมก็ออกมาจากปาร์ตี้เมื่อกี้นี่นะครับ ถ่ายกี่ทีก็สวย บ้านหลังนี้ อันนี้ แย่งไมค์กันร้องแล้วนะครับ คลิปสุดท้ายก่อนนอนนะครับ นี่มาสำรวจความเรียบร้อยบ้านน้องนะครับ เหตุการณ์ปกตินะครับ FC คนไหนจะนอนแล้วนะครับ ก็ ฝันดีครับ Sweet Dream ลมเย็นมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ยังไม่หนาวเลย ลมแรงมากนะครับ ลม โอ้ดีนะเต็นท์อยู่ข้างใน นอนหนาวมา2 วันแล้ว 3 วัน วันนี้วันที่ 4 คงได้นอนหนาวเหมือนเดิม นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ นี่นะครับ เราจะไล่ไปแค่นี้ ต่อไปตอนเช้านะครับ ฝันดีครับ ทุกคน